คุณรู้ไหมครับ ของที่ช่วยให้ลำไส้คุณสะอาด เหมือนล้างท่อทุกวันมันมีอยู่จริงครับ และมันชื่อว่าไซเลียมฮัสค์ ไซเลียมฮัสค์คือใยอาหารจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ดูดน้ำได้มากกว่าน้ำหนักตัวมันถึง ยี่สิบ เท่า พอเข้าไปในลำไส้ มันจะพองตัวกลายเป็นเจลนุ่มๆ ช่วยกวาดเอาของเสีย คราบไขมัน และสารพิษออกจากลำไส้ เหมือนฟองน้ำธรรมชาติที่ทำความสะอาดจากข้างในเลยครับ ถ้าคุณขับถ่ายยาก ท้องผูก พุงป่อง แน่นท้องเป็นประจำ ไซเลียมฮัสค์คือสิ่งที่คุณควรลองจริง ๆ ครับ เพราะแค่ชงวันละช้อนชากับน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า โล่ง เบา สบายท้อง ภายในไม่กี่วัน แต่ความดีของมันยังไม่จบแค่นั้นครับ งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า มันช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีมาก โดยเฉพาะในคนที่ต้องการคุมเบาหวาน และยังช่วยลดน้ำหนักได้จริง เพราะมันทำให้อิ่มนาน กินได้น้อยลง ลองคิดดูสิครับ แค่เพิ่มใยอาหารธรรมชาติเล็กๆ อย่างไซเลียมฮัสค์เข้าไปในชีวิตประจำวัน วันละแก้วก่อนนอน คุณจะได้ลำไส้ที่สะอาด ระบบขับถ่ายดี แถมยังช่วยควบคุมน้ำหนักและสุขภาพโดยรวมให้ดีขึ้นครับ ลำไส้ดี สุขภาพก็ดี ชีวิตก็โล่งครับ